ผมคิดว่าการเยียวยาที่เหมาะสมของท่านคืออะไรหรือ คือการช่วยเหลือ คือการให้เงิน คือการสนับสนุนงบประมาณ ท่านมองในแง่ของงบประมาณ ว่าวันนี้โครงสร้างที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก่อนหน้าที่ผมเข้ามาเนี่ยท่านทำโครงสร้างอะไรใหม่ๆ เพื่อประเทศไทยมี GDP สูงขึ้น บ้างหรือไม่ ท่านตอบผมได้ไหม ถ้าตอบได้คุณตอบผมด้วยนะท่านถามผมผมถามท่าน นะก่อนหน้านี้นอกจากการขอใช้เงิน ขอใช้งบประมาณ ให้มากขึ้น นะเวลาเอาเงินกู้มาก็บอกกู้ทั่วไม่ทั่วถึง กู้แล้วเพิ่มหนี้สาธารณะเขามีคำตอบทั้งหมด นะไม่มีใครทำโดยที่ไม่ดูกฎหมายหรอกครับนะ เพราะฉะนั้นผมให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นพิเศษอยู่แล้ว เรื่องของอหิวาต์แอฟริกาโรคระบาดในสัตว์สุกร ราคาแพงแล้วมันแพงไหม มันไม่แพงเพราะอะไร เพราะนายกเข้าไปแก้ไขอย่างไร รัฐมนตรีรองรัฐมนตรีเข้าไปแก้ไขอย่างไร มันเกิดปัญหาขึ้นจากตรงไหน การช่วยเหลือเรื่องการเกิดโรคระบาดมันระบาดคำว่าโรคระบาดมันคืออะไร นะมันเกิดเป็นพื้นที่หรือมันเกิดทั้งประเทศ ถ้าประกาศไปมันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างเดี๋ยวเขาอธิบายให้ได้หมดอะนะ ผมจะปกปิดไปทำไม แต่สิ่งที่ท่านปกปิดผมทำไมถึงมีการเก็บกักเนื้อสุกรไว้ในห้องเย็นจำนวนมาก มีคดีอยู่ในศาล แล้วผมยืนยันจะต้องถูกลงโทษตามกฎหมายทุกประการผมไม่ได้ไปรังแกใคร ผมไม่ได้สนับสนุนผู้ค้ารายใหญ่ ผมต้องการให้พี่น้องประชาชนคนไทยระดับล่างเข้มแข็งให้มากที่สุด ประเทศไทยต้องอยู่ด้วยเศรษฐกิจฐานราก เศรษฐกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ต้องเดินหน้าไปด้วยกัน เพราะเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศ นะครับแต่ขอต้องอยู่ในกติกาต้องอยู่ในกฎหมาย อย่างเท่าเทียมกันนะครับ เรื่อง การแก้ปัญหาการขาดองค์ความรู้ ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคปรับตัวสูงขึ้น แต่ที่ผ่านมาสมัยก่อนนี้มันก็มีการสูงขึ้นลง สูงขึ้นต่ำลงตามความต้องการของตลาดตามฤดูกาลตามต่างๆ วันนี้ผมให้ตรวจสอบทุกอัน ว่ามันสูงขึ้นเพราะอะไร มันสูงขึ้นจากต้นทุนหรือมันสูงขึ้นจากการฉวยโอกาส ผมลงละเอียดทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นหลายอย่างที่เราเข้าไปในรายละเอียด เราก็รู้ถึงปัญหาเราก็แก้ได้โดยทันที ผมถามว่าวันนี้หมูราคาลงเท่าไหร่ ก็เงียบไป นะก็ไปดูเรื่องอื่นอีกเรื่องอื่นเดี๋ยวผมก็ตามไปแก้เรื่องอื่นอีก การลักลอบนำเข้าการปกปิด การเลี้ยงที่ไม่มีคุณภาพเราก็ต้องไปแก้ไขให้เขา ผมไม่โทษใครเลยนะเนี่ย ผมไม่เคยโทษใครทั้งสิ้น ผมมีแต่ ให้ทุกคนมาร่วมมือกันทำงาน ปัญหามันติดตรงไหนก็แก้ตรงนั้น คนเรามีรายได้ที่แตกต่างกันทำยังไงเขาจะปรับตัวเองให้เขาก็ได้ทุกอย่างก็ต้องเริ่มอย่างนี้ค่อยไปค่อยไป ทุกประเทศก็เป็นแบบนี้แหละครับก่อนที่เขาจะเจริญร่ำรวยมาวันนี้ ผมเอาทุกอย่างเข้ามาประยุกต์เข้ามาใช้เข้ามาปรับตัวเข้ามาปรับแนวความคิดของผม นะ ไม่ได้ทำงานแบบ สุกเอาเผากิน เพื่อตอบสนองความพอใจของคนบางคนคนบางกลุ่มผมไม่ทำแบบนั้น ผมต้องทำให้คนไทยทุกคนเขามีความสุข ไอ้ความสุขที่ว่าต้องเป็นความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสุขจอมปลอม พูดยังไงก็ได้ พูดให้เขาก็เชื่อพูดให้เขารัก ไม่ใช่ผม ผมพูดด้วยความจริงใจจากผมการแก้ปัญหาประมงล้มเหลว มันล้มเหลวตรงไหน ล้มเหลวเรื่องรายได้ล้มเหลวเรื่องการที่ทำให้คนทำถูกกฎหมายนี่มันล้มเหลวหรือไงผมไม่เข้าใจ ผมต้องการจะ สร้างความเป็นธรรมให้กับทั้งประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านแต่ทั้งสองคนต้องเคารพกติกาที่เราร่างขึ้นมา เพื่อไม่เกิดผลกระทบกับการค้าต่างประเทศในเรื่องการประมง มันผิดตรงไหน มาตรการชดเชยมาตรการเยียวยามาตรการ เรื่องการทำลายเรือ แล้วเรื่องนี้มันเกิดมาเมื่อไหร่แล้วผมแก้หรือเปล่า มีเรือที่ติดป้ายมา 2-3 ป้ายเนี่ย ป้ายเดียวกันน่ะมีกี่ลำ จำนวนเรือมันมากกว่าข้อเท็จจริงไหม ท่านเคยตอบรัฐบาลก่อนๆเคยตอบมาไหม ผมไม่ได้พูดถึงรัฐทั่วไปนะครับผมพูดถึงบางคนที่พูดอะ รัฐบาลของคนที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าทำมาแล้ว ผมยอมรับถ้าทำแล้วดีๆผมก็ไม่ต้องทำ นะผมไม่ได้ว่าใครแล้วกัน การปฏิรูปการเมืองไม่คืบหน้าเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ การกระจายอำนาจให้ท้องถิ่น ผมพร้อมกระจายอยู่แล้ววันนี้มีการกระจายมากมายหลายร้อยเรื่อง แต่ถามว่างบประมาณของท้องถิ่นมันเก็บได้มากน้อยเพียงใด เราก็พยายามที่จะทำไงให้ท้องถิ่นมีรายได้ให้มากขึ้น การเก็บภาษีมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือทำอย่างไรให้ท้องถิ่นมีขีดสามารถในการที่จะมีรายได้ ให้เพียงพอ ให้สามารถจะจัดงบประมาณให้ลงท้องถิ่นให้ได้ นะครับรัฐบาลไม่เคยหวง รัฐบาลมีแต่สนับสนุน มีแต่หาเงินมาเติมให้ ท่านไปย้อนดูงบประมาณแต่ละปีแต่ละปีสนับสนุนท้องถิ่นเพิ่มเติมไปเท่าไหร่เก็บภาษีได้เองเท่าไหร่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันมีรายละเอียดเยอะนะครับเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงให้ท่านทราบเรื่องยาเสพติด ไอ้การที่จับกุมได้ หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการผมได้รับการรายงานทุกวัน จะจับข้ามทางน้ำจะชายแดนจะในประเทศต่างประเทศ จำนวนมาก จำนวนมากแล้วไม่จับกับจำนวนมากแล้วจับ มันต่างกันไหมครับ ในเรื่องของการบริหารส่อไปทางทุจริต ส่งผลกระทบต่องบประมาณ อย่าพูดคำนี้กับผม หากว่าไม่มีหลักฐาน ไม่มีคดีความที่ทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นซึ่งกันและกัน ผมยืนยัน ผมเข้ามาตรงนี้ จากวันนั้นถึงวันนี้และวันต่อๆไป ถ้าผมยังอยู่ ผมจะไม่มีการทุจริตโดยเด็ดขาด ทั้งนโยบาย เจตนารมณ์ ตัวผม ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์มาก็แล้วกัน เรื่องเหล่านี้